ก็พอดีมีโอกาส อืมมาเที่ยว ในวัดผาซ่อนแก้ว ฮะวันนี้จะถ่าย ไปดูที่ ที่บ้านไว้เป็นที่ระลึก อืม อ่า เดี๋ยวถ่ายข้างบน วิดีโออยู่ อ่าตอนนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะ ว่าความสวยงามขนาดไหนแค่ดู ภายนอกก็สวยงามถึงขนาดนี้แล้วไปดูภายในจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวจะไปทาไปดูด้านบนอีกทีหนึ่งว่าเออเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ก็ดู ไอ้ที่รอบๆข้างฮะมีอะไรมั่ง อ่าก็มีพระพุทธเจ้าน้อย ด้านบนนู้นก็มีพระพุทธเจ้า ตัวนี้ก็สร้าง สวยงามมากนะตอนนี้อย่างพื้น นี่ก็มี ดูสวยงามมากๆเลย อืม ขึ้นตรงไหนเอ่ย ไม่ไม่เข้าไปดูข้างในก่อนนะ มาดูที่ลูกเขา ช้าจังเลย อ่า ตอนนี้ถ่าย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะฮะ อืม อ่าเดี๋ยวพาไปดูข้างบนก่อนว่าเป็นยังไงและวิวรอบๆอ่า รอบๆผา ภู อ่า อ่าบ๊ายบายหน่อยเออ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วตอนนี้ สวยงามมากฮะทีนี้ มองทำดู อืม โอ้โอ้โอ้จะล้ม
ทำไมเขา มานี่มาแม่ลูกค้าให้ใหม่ ทำไมเขาเอาเครื่องสั่งพัดลม สวยอ่ะ
ฮ่านี่ชั้นที่สอง นี่ฮะดู เขาเอาไอ้ เรียกอะไรเรียกไม่ถูก ถ้วย มาติด ติดต่อกันดูสวยงามมากเลย เดี๋ยวมองดูรูปรอบๆข้างนะ
ทำไทยนี่บอกงามงาม
นะอย่าดูภายในฮะจะเป็นยังไง อืม อืม มาดูภายในแป๊บ นะฮะ เนี่ยก็มีพระพุทธเจ้า รูป อ่าแล้วก็ออกมาดูรอบข้างครับวิวตรงนี้สวยงามมากเลยครับผม อ่าตอนนี้มองเห็นสวย สวยจริงๆข้างบนนู้นก็เป็นรีสอร์ท เยอะแยะไปหมด ถ้าใครมีโอกาสนะหน้าหนาว ช่วงตอนเช้าๆนี่คงจะเห็นแต่หมอก อ่าดูแล้วรีสอร์ทเขาอืม น่ามาเที่ยวมากๆเลยตรงนี้ เดี๋ยวหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาชั้นบนอ่าพอดีมีพระภิกษุเดินมา แล้วก็มาเที่ยวเหมือนกันนะพระภิกษุ อ่าตอนนี้ขึ้นมาชั้น หนึ่งสอง ชั้นสาม อืมแล้วก็ไปไหนกันหมดละ หาไม่เจอเลย แล้วก็จะมีอีกฮะชั้นบนสุดนู้นอีกเดี๋ยวดู เดินรอบๆชั้นนี้ก่อน เจ๊ ต้นไป นี่ฮะบรรยากาศรอบๆสวย สวยงามมากตรงองค์พระนี้ ตรงนี้ด้านทิศตะวันตก เมฆครึ้ม เหมือนฝนจะตกแล้วตอนนี้ ฮะตรงตรงนี้ก็มีพระพุทธเจ้า แล้วก็นู่นไกลๆนั่นก็มีกังหันลมไม่รู้ว่าเป็น กังหันไฟฟ้าหรือเปล่าผลิตไฟฟ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะเป็นไปได้ว่าจะผลิตไฟฟ้า อืมก็เยอะเหมือนกันนะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่โอ้โหยี่สิบกว่าตัวนะที่ปั่นอยู่เลย อาจจะเดินดูรอบนี้อีกทีนึง นี่ฮะรอบๆวัด ภูทับเบิก <laughs> นู่นนะรถยังจอดอยู่นู่นนะ อ่าเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนว่าเป็นวิวบรรยากาศเป็นไงสวยไหม อันนี้เขาก็จัดให้เป็นที่ว่าเออสำหรับว่าใครมาเที่ยวมาก็มาชมวิวด้านล่างนั่นก็มีพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ <coughs> นะฮะ แล้วก็รีสอร์ท ธรรมจักร เอ๊รถเราจอดอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว นี่ฮะที่จอดรถกันเต็มเลยฮะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งฮะตรงนี้ ดูความเขียวชอุ่มของต้นไม้ ด้านล่างก็มีดอกไม้ เดี๋ยวไปเดินดูด้านบนฮะชั้นสามหนึ่งสองสามชั้นสี่ฮะตรงนี้คือชั้นสี่นะ ดูซิว่ามีอะไรภายใน นี่สวยงามมากฮะหลากสีมา กันติดแต้มติดไปข้างหอนะแฟน มาด้านนี้ค่อยร่มหน่อยฮะร้อนด้านโน้น อ๋อเดี๋ยวไปดูด้านบนต่อ ดูเนี่ย ดูทางขึ้นเนี่ยสวยงามมากเลย นี่ฮะ สวยงามมากๆเลย ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหนก็มีที่นี่ที่ผมเที่ยวเที่ยวมาก็มาเจอที่นี่ ที่ว่าเออเขาตกแต่งทำได้สวยงามมากและบรรยากาศก็เออดี จะเดินด้านนู้นก่อนดีกว่า ไม่ได้ ต้องเดินด้านนี้ด้านเดียวบังคับ นี่ฮะสวยงามมากเลยครับบุญมา เดินมามาชั้นสี่ เข้ามาเจอองค์พระพุทธเจ้า เหนื่อย นะสวยงามมากครับผม คนมาดูกันเยอะฮะวันนี้วันอาทิตย์ นี่ผม มาตอนบ่าย คนก็ยังเยอะอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าเช้าเมื่อเช้านี้เขา คนจะเยอะหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะบ่ายมาก็ยังทั้งรถทั้งคนจอดกันเต็มหมดทุกคนก็เดินกันขวักไขว่หมด โน่นนะ อ๋อตันแล้วครับผมต้องกลับทางเก่า อ่า ตรงนี้มาตันอยู่แค่ตรงนี้ ต้องเดินย้อนกลับฮะ เดี๋ยวหยุดไปแป๊บนะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขึ้นชั้นบนสุดฮะตอนนี้ นะทางใดตอนนี้แสดงว่ายังทำไม่เสร็จ ก็ค่อยๆทำทีละชั้นละชั้นเลย ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสุดท้ายแล้วอันนี้ แล้วไม่แน่ใจว่ามีอีกชั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่นะเดี๋ยวก็ต้องดูเดี๋ยวสำรวจดูเรื่อยๆ ถ้ามีชั้นหนึ่งเราก็จะขึ้น ขึ้นไปอีกหนึ่งชั้น นะฮะบรรยากาศก็เหมือนเดิม ก็ อย่างที่ถ่ายแต่ว่าใส่มาได้มุมสูงขึ้นมาหน่อยนึงก็มีรีสอร์ทตรงนี้ อ่าแล้วก็มีมุมของพระพุทธเจ้า <coughs> ซึ่งสวยงามมากๆ มารอกันอยู่นี่เองแล้วก็เดินหาอยู่
เดินหาทำไมคะ
เออ ไม่รู้ดินึกว่าเดินกันไปถึงไหนแล้วหิวข้าว ฟี่ ฟี่หน่อย
พระเจ้าห้าพระองค์
แม่เรียกพี่หน่อยแล้ว แล้วแม่
นี่ไงเฟลแล้ว
ไม่มองเลย เดี๋ยวไปถ่ายต่อก่อน
แต่หมดแล้วไม่ได้ไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
แล้วก็ พอได้มุมสูงขึ้นมาหน่อยนึงก็เลยเห็นอะไรไกลๆแล้วก็ชัดขึ้น จะดูชั้นบนอีกทีหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่าจะเดินดู รอบๆก่อนนะ ก็คงอนุญาตให้ขึ้นแค่นี้นะ ชั้นบนสุดก็คงหามองบันไดแล้วไม่มีเลย ก็คงจะอยู่แค่นี้ก่อน ก็คือยังปรับปรุงไม่เสร็จ เดี๋ยวอีกไม่ปรับปรุงอีกไม่นานคงจะได้ขึ้นนะ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่จะมาถ่ายตรงมุมนี้อีกทีหนึ่ง ขอจบ การถ่ายแค่นี้นะ สวัสดีนะครับผม